หนึ่ง โรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ด้านการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR All Active Model
ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนหนองบัวลีราษฎร์อุทิศสพปนครราชสีมาเขตเจ็ดเปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกบริหารงานโดยนางสาวบุญญานันท์นินสิริผู้อำนวยการโรงเรียนหนองบัวลีราษฎร์อุทิศโดยมีบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คนนักเรียนจำนวน สองร้อยหกสิบห้า คน
โรงเรียนได้พัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR All Active Model ซึ่งมีความเป็นมาและความสำคัญดังนี้ จากการวิเคราะห์บริบทสถานศึกษาโรงเรียนหนองบัวรี ราษฎร์อุทิศทำให้พบปัญหาในด้านต่างๆ ได้แก่โครงสร้างบริหารครูผู้สอนไม่ตรงวิชาเอกมีหัวหน้างานที่ขาดการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานผู้รับผิดชอบเป็นคนเดิมไม่ได้รับปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยผู้เรียนบางส่วนต้องได้รับการส่งเสริมพัฒนาทักษะการคิดริเริ่มการสื่อความการแก้ปัญหาด้วยตนเองครูผู้สอนมีภาระงานที่นอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนสอนที่มากพอส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนสอนไม่เต็มศักยภาพดูแลผู้เรียนไม่ทั่วถึงโครงการกิจกรรมต่างๆได้รับงบประมาณไม่เพียงพอเทคโนโลยีไม่สนับสนุนต่อการจัดการเรียนการสอนสอนให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนต่ำผู้เรียนขาดสมรรถนะขาดความกระตือรือร้นในการทำงานร่วมกันและเจตคติที่ดีต่อการเรียนการสอนจากสภาพปัญหาดังกล่าวโรงเรียนหนองบัวรีราษฎร์อุทิศจึงได้นำรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นำมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้เอชีรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR All Active Model โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อพัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐาน สอง เพื่อพัฒนาผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองห้าห้าหนึ่ง ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR All Active Model สาม เพื่อพัฒนาผู้บริหารครูและนักเรียนให้มีทัศนคติวิธีคิดและการประพฤติปฏิบัติที่เน้นคุณธรรมและค่านิยมที่เหมาะสมกับสังคมไทยเพิ่มพฤติกรรมที่พึงประสงค์และลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โรงเรียนหนองบัวรี ราษฎร์อุทิศ ดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะของผู้เรียนทั้งสองด้านได้แก่ความสามารถในการสื่อสารความสามารถในการคิดความสามารถในการแก้ปัญหาความสามารถในการใช้ทักษะชีวิตและความสามารถในการใช้เทคโนโลยีและเพื่อให้ผู้เรียนคิดเป็นทำเป็นและแก้ปัญหาเป็นโดยโรงเรียนได้นำวิธีการจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานซึ่งเป็นวิธีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รูปแบบหนึ่งมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนการในชั้นเรียนร่วมกับ NBR All Active Model ซึ่งเป็นรูปแบบนวัตกรรมที่โรงเรียนพัฒนาขึ้นมีกระบะวนการผลิตนวัตกรรมขั้นตอนการดำเนินงานโดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ดังนี้ NBR All Active Model คือเทคนิคหรือวิธีการที่โรงเรียนนำมาประยุกต์ใช้ร่วมกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานมีดังนี้ หนึ่ง N Network การสร้างเครือข่าย สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ด้วยความร่วมมือระหว่างองค์กรและกลุ่มภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาการศึกษาในยุคศตวรรษที่ สอง หนึ่ง สอง B Best Practice วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศโดยใช้กระบวนการของตัวชี้วัดให้สถานศึกษาประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่ในการพัฒนาสมรรถะของผู้เรียนในศตวรรษที่ สอง หนึ่ง สาม R Research การแก้ไขปัญหาของผู้เรียนผ่านการวิจัย การวิจัยและนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและสมรรถนะผู้เรียนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน สี่ All Active ประกอบไปด้วย สี่จุดหนึ่ง Active School Curriculum โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาปรับปรุงให้เหมาะสมกับผู้เรียนทุกปีและสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองห้าห้าหนึ่ง สี่จุดสอง Active Director Partner ผู้บริหารมีบทบาทหน้าที่รับนโยบายกำกับนิเทศติดตามขั้นตอนการดำเนินงานส่งเสริมการพัฒนาตรวจสอบคุณภาพปรับปรุงกระบวนการพัฒนานิเทศกำกับติดตามทั้งภายในและภายนอก สี่จุดสาม Active Teacher ครูมีหน้าที่เข้ารับการพัฒนาวิชาครูเพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ตรวจสอบและประเมินผลการพัฒนาวิชาชีพครู สี่จุดสี่ Active Students ผู้เรียนมีหน้าที่เรียนรู้และมีโอกาสแสดงออกด้านศักยภาพตามความสามารถของตนเองเพื่อพัฒนาการเรียนรู้อยู่เสมอ สี่จุดห้า Active Guardians ชุมชนมีส่วนร่วมในการกำกับดูแลช่วยเหลือแก้ปัญหาส่งเสริมการเรียนรู้ตรวจสอบประเมินการกำกับดูแลช่วยเหลือแก้ปัญหาส่งเสริมการเรียนรู้ โรงเรียนดำเนินการขับเคลื่อนนวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR All Active Model มาใช้ร่วมกับระบบวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ซึ่งการสอนแบบโครงงานของโรงเรียนจะแบ่งออกเป็น สา ม ประเภท หนึ่ง โครงงานประเภทครูนำทาง Guided Project คณะครูนำวิธีการจัดการเรียนสอนแบบโครงงานประเภทครูนำทางมาใช้กับผู้เรียนชั้นระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง โครงงานประเภทครูลดการนำทาง เพิ่มบทบาทผู้เรียน Less Guided Project คณะครูนำวิธีการจัดการเรียนสอนแบบโครงงานประเภทครูลดการนำทาง เพิ่มบทบาทผู้เรียนมาใช้กับผู้เรียนชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โครงงานประเภทผู้เรียนนำเอง ครูไม่ต้องนำทาง Unguided Project คณะครูนำวิธีการจัดการเรียนสอนแบบโครงงานประเภทครูลดการนำทาง เพิ่มบทบาทผู้เรียนมาใช้กับผู้เรียนชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หลังจากการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนในโรงเรียนแล้วโรงเรียนดำเนินการเผยแพร่ผลการจัดกิจกรรมในช่องทางที่หลากหลายเช่นเพจ Facebook ของโรงเรียนหนองบัวรี ราษฎร์อุทิศ และผ่านกลุ่มไลน์ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษารวมทั้งการจัดทำโครงการโครงการการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานบูรณาการทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนหนองบัวรี ราษฎร์อุทิศ มีการตรวจสอบเพื่อวัดผลและประเมินผลโดยการนิเทศภายในโรงเรียนซึ่งเป็นวิธีการสำคัญอย่างหนึ่งในการบริหารการศึกษาที่มีผลต่อการพัฒนาคุณภาพนักเรียนให้สูงขึ้น ซึ่งการนิเทศการศึกษาเป็นกระบวนการที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อช่วยเหลือชี้แนะและพัฒนางานให้ประสบผลสำเร็จทันต่อสภาพความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอีกทั้งเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยเหลือสนับสนุนให้กระบวนการบริหารและกระบวนการเรียนการเสียนการมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาในยุคของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และนำผลนำผลจากการตรวจสอบติดตามผลการดำเนินงาน มาคิดค้นและวางแผนปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงาน ผลงานที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน หนึ่ง โรงเรียนหนองบัวรี ราษฎร์อุทิศ มีนวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้คือการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR All Active Model ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองห้าห้าหนึ่ง ผ่านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานด้วยรูปแบบนวัตกรรม NBR All Active Model ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้เรียนโรงเรียนหนองบัวรี ราษฎร์อุทิศ มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบด้านทักษะกระบวนการคิดทัศนคติวิธีคิดและการประพฤติปฏิบัติที่เน้นคุณธรรมและค่านิยมที่เหมาะสมกับสังคมไทยเพิ่มพฤติกรรมที่พึงประสงค์และลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์การเสริมสร้างวินัยรู้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงส่งผลให้โรงเรียนผู้บริหารครูและผู้เรียนได้รับรางวัลต่างๆดังนี้ ด้านโรงเรียน หนึ่ง โรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลการปฏิบัติที่ดี Best Practice ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาโครงการพัฒนาการสอนตามแนว Coaching Mentoring เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ปีการศึกษา สองห้าหกห้า โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยบ้านวิทยาศาสตร์น้อยตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรอบที่ปีการศึกษา สองห้าหกหก สาม โรงเรียนได้รับสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขรักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง สี่ โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับดาวเขตตรวจราชการที่หนึ่ง สามประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า ห้า ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่นสองปีซ้อน ด้านผู้บริหาร หนึ่ง นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดีในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัด นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทองผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยมระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนการประกวดรางวัลหน่วยงานและผู้มีผลงานดีเด่นที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลคุณค่าสพท.อวอร์ดครั้งที่หนึ่งหนึ่งประจำปีการศึกษา สองห้าหกสี่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาม นางสาวบุญญานันท์นินสิริได้นำเสนอผลงานกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษาระดับคุณภาพดีเยี่ยมภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโครงการโรงเรียนสุจริตประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองห้าหกหก ระดับภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ด้านครู หนึ่ง นายณัฐพลบุญเที่ยงครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการขับร้องเพลงสากลประเภทหญิงระดับชั้นป หนึ่ง หก เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด สอง นางสาวสุริมาศวสินพานิชได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดีในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นที่ประจักษ์ชัด ด้านผู้เรียน หนึ่ง เด็กหญิงวิลาพันธ์บุญยังสิริได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการขับร้องเพลงสากลประเภทหญิงระดับชั้นป หนึ่ง หก เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด เด็กหญิงมลีวันวังชัยภูมิได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิงระดับชั้นป หนึ่ง หก เนื่องในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ครั้งที่ เจ็ดหนึ่ง นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันโครงงานคุณธรรมโครงการการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้โครงงานเป็นฐานบูรณาการทักษะชีวิตในศตวรรษที่ สอง หนึ่ง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต